เราไปเดินเดินเก็บหลังคน
อ้าววันนี้มาสาวๆมาอุปซอล่านะคะ มาทำอะไรกันจ๊ะ
มามาได้ลูกมา
ฮะมาทำอะไรกันจ๊ะ
มาเก็บ
แม่ลูก
jordgubbar สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ไร่สตรอเบอรี่นะเนี่ย
เดี๋ยวตามมาดู
อยู่อุปซอล่าค่ะ Ulvagubben
ที่ถ่ายลูก
โอ้โห เยอะครับ ภารกิจวันนี้คือตามล่าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ
เข้าใจไหมลูก
ชิมได้นะ ชิมได้นะ
แล้วหนูเก็บแล้วหนูก็ชิมได้เลย
หวานมากเลยอ่ะ
เออป๊าป๊าทิตา
ไปได้ชิมไหม
ป๊าป๊าทิตาแฮะ
เออลองชิมมันหวานไหม
นู่นหันไปหาป๊าป๊า
อืม หวานป่ะ นะ เราซื้อไปปลูกที่บ้านบ้างอ่ะปีหน้าปีหน้าเราปลูกบ้างที่บัลกง อร่อยป่ะ
อืม ฉ่ำมาก
อืม
เอาเก็บสิลูกแดงๆอ่ะเห็นไหม
ช้ำช้ำคาไอเขาเรียกอะไรสุกคาต้น
คนเก็บไม่ทันไง
เบอร์ดี้ช่วยมาม่าเก็บหน่อยเอาแบบลูกเต็งๆนะ
หาลูกใหญ่ๆดิเนี่ย
ลูกใหญ่ๆตะกี้เจ้านั้นได้ไปเพียบเลย
อุ้ยป๊าป๊าทิตาแฮ่แฮ่แฮ่
ไหนไหนไหน
ทิตา
คุณที่เต้น
ไหนดู
เออ
โอ้
ใหญ่ใหญ่
โอ้ยโยยโยยเอาฟิน
ต้นใหญ่ๆอย่างนี้มันมีหนามนะพี่
อืมอ๋อไอ้นั่นมันเป็นหญ้าแทรก
ต้นใหญ่ๆหนามนะลูกระวังนะ
อันนี้ไหม
ไหน ดูได้ เฮ้ยเฮ้ยเข้าปากเลยเหรอ เฮ้ย ไหนเบอร์ดี้ได้เปล่า ดูสิอ่ะ กี่ลูก
บัว
ไหนโอ้
ที่จ้า
เออดูทิตา
เอามาใส่นี่
นี่ลูกใหญ่ๆมึงของแม่ทิตา
โอ้ยมามาได้ลูกใหญ่ไว้อ่า
เยอะมากตรงเนี้ย
ฮะ โอ้ยเออ เอาลูกสวยๆเอาลูกสวยๆอะไรนะ ใหญ่เหรอ ไหนไปดูเด้โอ้ย รอเชีย กินเลยเปล่า กินเลยเปล่า หวานเปล่า อืม อร่อย เอามาใส่นี่
มันไม่มีงู
ไอ้ลูกไอ้ไอ้ ที่มันสุกแล้วมันก็หวานอร่อย
หวานมาก มันไม่มีงูใช่ไหม
เข้าปากเยอะหน่อยแล้วกันใส่กล่องนิดนึง
พัปป้า
อืม เจอไหมลูกใหญ่ๆคะเจอไหมคะ
ไม่จานเล็ก
ฮะ
จานเล็ก
แต่เล็กก็อร่อยนะคะ
หวานมาก
อืม ฮะ Birdie ได้มั้งเปล่า
Ja.
ไหน โอเค เอาใส่นี่มา
Mami,
ป้าต้องเอามือปัดมันอย่างนี้
Mami, titta.
เอาหล่นหมดละ
Mami.
โอ้
มามาใส่นี่มาใส่นี่มาใส่ให้ป๊าป๊าอืม
Ja.
อ่าเจออะไรกัน เจออะไร
Strawberry ยักษ์
ไหนดูเด้อ
มันใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดนี้ลูกเด็ดนี้
เอามาดูเด้อเฮ้ย ไหน โอ้ย ใหญ่นะ
หนูเจออันใหญ่ที่สุด
อ่ะแม่ถ่ายรูปให้อ่ะ
โอเค
ทำนี้ทำนี้
บัดดี้ไปไปเราไปดูได้ว่าวันนี้เราเก็บได้กิโล เดี๋ยวเราไปไปแก่ไปชั่งกิโลแล้วก็จ่ายตังค์เขา
Vänta. Jag hittar de här stora.
อ้าว ตอนนี้ก็ มาดูว่าเก็บวันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย กิโล
สามโลกว่า
สามโลสอง เอ้ยสามโลหนึ่ง นะครับ สดสดจากไร่ออร์แกนิก
หวาน เที่ยวถุงมาถุง
อ่า จ่ายเพิ่มอีกหกสิบหก
ไม่ได้ยกหอยกับพ่นบุก
ฮะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาตังค์มา
ไม่ได้ตั้งมา
โอเค ใครจ่ายคะ
ป๊าป๊า
โอเค ครับ จบข่าว จบคลิปนี้แล้วครับ วันนี้ Strawberry ที่ Ulvagubben นะ Uppsala
สามโลสอง
ได้มา สามโล หนึ่ง
อืมสามโลสอง
นะคะ โอเค
เกือบสามโล
เจอกันคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย